บัดนี้วันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นครั้งที่ เจ็ดสิบเก้า ที่ข้าพเจ้า ThanitpongMethipisit ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัย อรหังสัมมาสัมพุทโธ ภควา พุทธัง ภควันตัง อภิวาเทมิ สวากขาโต ภควตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ สังฆัง นะมามิ บทที่สอง บทบูชาพระไพรีพินาศ อรหังสัมมาสัมพุทโธ สุจิรังปรินิพพุโต คุเนหิ ธรมาโนธานิ ปรมีหิจะทิสติ ยาวะชีวังอหังพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคโตปูเชมิ รัตนตยังธัมมังจรามิโสทินา บทที่สาม บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเลสุอัตราคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชัสสะสุนันตุสักขโมคทัง สกเคกาเมจรูเปคิริสิขารตเตจันตลิเขเวมาเน ทีเปรัตเถจคาเมตรุวนาคหเนเคหวัตถุมหิเขเต ภูมิมาเจียนตุเทวาชลถลวิสเมยขคันธปนาคา ติฐานตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาธุโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโลอายัมพทันตา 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 บทที่สี่ บทสวดบุพภาคณมการ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 บทที่ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ อิติปิโสภะ เอ่อ บทที่หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา บทที่เจ็ด บทสวดติรัตนปนามคาถา พุทธังนะเมรัตนภูตะสรีระจิตตัง ธัมมังนะเมรัตนภูตะสุวิสุทธิสารัง สังฆังนะเมรัตนภูตะสุสีลทิฏฐิ เอตังนะเมติรัตนังรัตนตยวหัง สัมมาสโมสาริตวัตถุวิเศษภูตัง อัญโยยายุตตะคุณโยคะวะสัพพวัตตัง อสุมิตยัมหิปิตเทวยถาติทันเต เอกังวินาตทิตะเลสมสัมภเวนะ โลเกกถาจิจาจิเลจะปตุภูตัง คัมภีรยานวิสยังอติทุทสัทถัง วิญญูหิปันทิตะชเนหิวิชัญญรูปัง โลกัมหิเกหิจิกถันจุปลัพพนียัง เกสัน เก โลกัมหิเกหิจิกถันจุปลัพพนียังเกสันจิสุตุวิธิตังคุณกยตายะ นาเมหิเยวะชนะตายะสุวิสุตัมปิ สมุปสตังมนสิสุทธปสาทฐานัง ปุญญติกานามาสมุตตะมะปุณภูมัง ทุกขาปมุจจานมุขะสรนังคตานัง ปูชาระเหสุปรมังอภิปูชเนยัง นิพพานะสัจฉิกิริยายุปนิสยถัง สมากิเลสมรโสธนสิทธิยาจะสาธุหิอัฏฐกุสเลหุปเสวนียัง ปาเนหิจาปิสรนังมนังคมนียเมวะ ตัสมาหิตังติรัตนังสรนังคตัมหะ ลัตตินทิวังขณเนสุนมัสสมานา ปูเชมะจาปิสสตังสุปสันนจิตตา ตัฏฐานุปาริจริยาสทารตาจะ ปุญเยนะตัฏฐสุขเตนะสุขีภเวมุ เตเชนะตัสสะจะสทาปิสวัติโหตุ โยเจทะธรรมวินยัมหิปมาณภูโต โลกุตตราภิสมโยนิยโตสุโพชัง ตัสโสปนิสสายจยายะอายัมปิโหตุ วัตถุตเยปริจิตโตสุปสาทกาโร บทที่ แปดนมการสิทธิคาถาในพระนิพนธ์ของสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรส โยจักขุมาโมหะมลาปะกัตโถสามังวะพุทโธสุขโตวิมุตโต มารัสสะปาสาวินิโมจยันโต ปาเปสิเขมังเชอตังวิเนยัง พุทธังวรันตังศิลสานามามิ โลกัสสะนาถันจะวินายกันจะ ตันเตชะสาเตเชียสิทธิโหตุ สัพพันตรายาจวินาสเมนตุธัมโมทโชโยวิยตัสสะสัตถุทัสเสสิโลกัสสะวิสุทธิมัคคัง นิยานิโกธรรมทรสธารี สาตาวโหสันติกโรสุจินโนธัมมังวรันตังศิลสานามามิ โมหัปปทาลังอุปสันตทาหัง ตันเตชะสาเตเชยสิทธิโหตุ สัพพันตรายาจวินาสเมนตุ สัทธัมมเสนาสุขตานุโคโย โลกัสสะปปูปกิเลสเชตา สันโตสะยังสันตินิโยชโกจะ สวากขาตธัมมังวิธิตังกโรติ สังฆังวรันตังศิลสานามามิ พุทธานุพุทธังสมสีละทิฏฐิง ตันเตชะสาเตเชยสิทธิโหตุ สัพพันตรายาจวินาสเมนตุ บทที่เก้าบทสวดนโมการะอัฏฐกคาถานะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโมอุตตมะธัมมัสสะสวากขาตัสเสวะเตนิทะนะโมมหาสังฆสาปิวิสุทธศีลทิฏฐิโนนะโมโอมาตายารัทสะรัตนตยสะสาธุกังนะโมโอมกาติตัสสะตัสสะวัตถุตยสปินะโมการปภาเวนะวิคัจฉันตุอุปัทวานะโมการานุภาเวนะสวัตถิโหตุสัพพทานะโมการสะเตเชนะวิธิมหิโหมิเตชวา บทที่สิบบทสวดมหาสมัยสูตรเอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสกเกสุวิหารติกปิโลตุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัตติงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจาโลกตตุหิเทวตาเยภูเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะอัตโขจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวานังเอตทโหสิอะยังโขภควาสเกสุวิหารติกปิโลตุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัตติงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจาโลกตตุหิเทวตาเยภูเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะ ยันนูนะมะยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกคาถา ภาเสยยามาติ อัถโขตาเทวตาภควะ อัถโขตาเทวตาเสยถาปินามะภลวา ปุริโสสมัญชิตังวาพาหังปสาเรยะปสาริตังวาพาหังสัมมินเชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปตุระหังสุอัถโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอถังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคถังอาภาสิมหาสมโยปวะนัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตัมหะอิมังธรรมสมยังทกิตาเยวะอปราชิตสังคันติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคถังอภาสิตัตระภิกขโวสมาถังสุจิตตังอัตโนอุชุกะมะกังสุสารถีวะเนตานิขเหตวาอินทริยานิรักขันติปันทิตาติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคถังอาภาสิเชตวาขีลังเชตวาปลีคังอินทขีลังโอหัจจะมะเมชาเตจะรันติสุทาวิมลาจคุมตาสุทันตาสุสุนาคาติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคตังอภาสิเยเกจิพุทธังสรนังคตาเสนเตคมิสันติอปายภูมิงปหายามานุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติอัตโขภควาภิกขุอมันเตสิเยภุเยนะภิกขเวทัสสุโลกัตตูสุเทวตาสนิปติตาโหนติตถาคตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอตีตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตะประมาเยวะเทวตาสนิปติตาอเหสุงเสยถาปิไมหังเอตาราหิเยปิเตภิกขเวภิสันติอนาคตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตะประมาเยวะเทวตาสนิปติตาภวิสันติเสยถาปิไมหังเอตาราหิอจิกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิ กิติสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนัทสาธุกังมนสิกโรธะภาสิสามีติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตะทโวจะสิโลกะมนุกสามิยถะภุมมาตทัสสิตาเยสิตาคิริคพรังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสัลลีนาโลมหังสาพิสัมพุโนโอทตะมนสาสุทธาวิปัสสนะมนาวิลาปิโยปัญจสเตยตวาวเนกาปิโลวัฏเวตโตอามันติสัทธาสาวเกศาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอาตปมะกรุงสุตวาพุทธสะสาสะนังเตสัมปตุระหุยานังอมนุสานทัสสนังอเปเกสตมัทธขุงสัสสังอัฏฐสัตริงสตังเอเกสัสสานังอมนุสานมัทธสุงอเปเกนันตมัทธขุงทิสาสภาพุตาอหุงตัญจะสัพพังอภิญญายะวัคคิตวานจักขุมาตโตอามันติสัทธาสาวเกศาสเนระเต เทวกายา ภิกันตา เตวิชานาถา ภิกขโว เยโวหังกิตติสามิ คิลาหิอนุปุพพโส สัตตะสสาวยขาภุมากาปิลวัฏวา อิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทมนาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังจัสสะหัสสาเหมวตายขานานาตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทมนาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สาตาคิลาติสหัสสายขานานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทมนาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อิเจเตโสละสสหัสสายขานานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทมนาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัญจสตายขานานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโน โมทมนาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง กุมพิโลราชคหิโกเวปุลสะนิเวสนัง พีโยนังสตะสะสังยขานังปยุรุปาสติ กุมพิโลราชคหิโกโสปาคะสมิติงวนัง ปุริมันจะทิสังราชาทัตตรัตโถปสาสติ กันทพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะพะหโวอินทนามามหาภลา อิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทะมนาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังทักขินันจะทิสังราชาวิรุณโหตปสาสติ กุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะพะหโวอินทนามามหาภลา อิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทมนาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรูปักโขปสาสติ นาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะพะโวอินทนามามหาภลา อิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทมนาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง อุตรัญจะทิสังราชากุเวโรตปสาสติยักขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะพะโวอินทนามามหาภลา อิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทมนาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปุริมะทิสังทัตตรัตโถทักขิเนนะวิรุณหโกปัจฉิเมนะวิรูปักโขกุเวโรอุตรังทิสัง จัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสา ทัตทัลละมานาอัถังสุวเนกาปิละวัฏเว เตสังมายาวิโนทาสาอาคูวันจะนิกาสถา มายากุเทนทุวิเทนทุวิภูจะวิภูโตสหะ จันทโนกามะเศโถจะกินุคันทุนิคันทุจะปะนาโทโอปะมันโยจะเทวสุโตจะมาตลิจิตะเสโนจะคันทโพนโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโขเจวะติมพลูสุริวัชสา เอเตจันเยจราชาโนคันธพาสราชุพิโมทมนาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง อัฏฐคูนภาษานาคาเวสาลาสัตชกากพลสะตราอาคูปายาคาสยาติพิ ยามุนาทตลัฏฐาจะอคูนาคายสัตสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปะคะสมิติงวนัง เยนาคะราเชสาสาหรันติ ทิพาทิชาปักขิวิสุทธจักขู เวหายสาเตวนมัชปตา จิตราสุปันนาอิติเตสะนามังอภยันตทานาคราชานามาสิ สุปันนะโตเขมมกาสิพุทโธ สัณหาหิวาจาหิอุปวหยันตานาคาสุปันนาสรณะมะกังสุพุทธังชิตาวชิรหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาภาตโรวสวัสเสเตอิทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานเวคสาเวปัจจิตติสุจิตติจะปหาราโทนมุจีสหสาตัญจะผลิปุตตานังสเพเวโลจนามกาสันไนหิตวาพลิงเสนังราหุพัทธมุปาขมุงสมโยธานิพัฏฐันเตภิกขุนังสมิติงวนังอาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาขมุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจะยสสาสหะเมตตากรุณากยิกาอคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสทากายาสเพนานัต ตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทะมนาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวทูจะเทวาสาลีจะอสมาจะทุเวยมาจันทัสสูปนิสาเทวาจทมาคูปุรักขิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรักขิตานักขัตตานิปุรักขิตวาอาคูมันทะวลาหกาวสุนังวาสโวเศโถสโกปาคะปุรินทโททัสเตทัสทากายาสเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตนะวันโตยสัสสิโนโมทะมนาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอัฏฐคูสัพภูเทวาชลมคีสิขาริวะอริตกาจะโรชาจะอุมาปุพพะนิพาสิโนวรุณาสัทธมาจะอสุตาจะอเนชกาสุริยะรุจิราอาคูอาคูวสวเนสิโนทัสเสเตทัสทากายาสเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทะมนาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสมานามหาสมานามานุสามานุสุตมาคิทาปทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกาอัฏฐคูหรโยเทวาเยจโลหิตวาสิโนปารคามหาปารคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสทากายาสเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทะมนาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคะนาสาสหะโอตตะไคหาปโมกขาอาคูเทวาวิจักขณาสทามัตตาหาราคชา วิสกาจะยสัสสิโนถเนียงอาคาปะชุนโนโยธิสาอภิวสติทัสเสเตทัสทากายาสเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนะวันโตยสัสสิโน โมทะมนาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเคมิยาตุสิตายามากตกาจะยสัสสิโนสัมพิตกาลามะเศรษฐาชุตินามาจาอาสวานิมานรติโนอาคูอัฏฐคูปรนิมมิตาทัสเสเตทัสทากายาสเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนะวันโตยสัสสิโนโมทะมนาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสัทเถเตเทวนิกายาสเพนานัตตวันนิโนนามันวะเยนะอาคันฉุงเยจันเยสทิสาสหะพุทธชาติมักกลีขังโอคะตินะมนาสวังทะเขโมคะตลังนาคังจันทวังอสิตาติตังสุพรหมาประมัตโตจัปปุตตาอิทธิมโตสหะสนังกุมารโรติโสจะโสปาคะสมิติงวนังสัสสะพรหมโลกานังมหาพรหมาพิติทติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโสทเสถาอิสราอาคูปัจเจกะวสวัตติโนเตสัญจะมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโต เตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพรัมมะเก มาระเสนาภิกามิปัสสะกันหสะมันทิยัง เอถะคันหทะพันธะละเคนะพันธะมัทุโว สมันตาปริวาเรถะมาโวมุจิตโกจินัง อิติตัฏฐะมหาเสโนกนะเสนังอเปสยิ ปานินาตละมาหัจจะสลังกตวานะเพระวังยถาปุสโกเมโคธนิยันโตสวิชชุโก ตถาโสปจุทาวัตติสังกุตโทอสยังวเส ตันจะสัพพังอภิญญายะวะขิตวานะจักขุมา ตโตอามันติสัทธาสาวเกศาสเนระเตมระเสนาภิกันตา เตวิชานาถภิกขโว เตจะอาตัปปมะกรุงสุตวาพุทธะสาสะนัง วิตะระเคหิปกามุงเนสังโลมปิอินชยุง สัพเพวิชิตะสังคามาพิยาติตายสัสสิโน โมทันติสัพพุเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ บทที่ สิบเอ็ด บทสวดมังคละสุตตัง อเสวนาจะพาลานัง ปันทิตานันจะเสวนา ปูชาจะปูชนียานัง เอตัมมังคลมุตตมัง ปฏิรูปะเทสวาโสจะปุเพจะกตปุญญาตา อัตตสัมมาปณิธิจะเอตัมมังคลมุตตมัง พาหุสัจจันจะสิปปัญจะวินโยจะสุสิกขิโต สุภาสิตาจะยาวาจาเอตัมมังคลมุตตมัง มาตาปิตุอุปัฏฐานังปุตตทาลสสังคโห อนากุลาจะกัมมันตาเอตัมมังคลมุตตมัง ทานันจะธัมมจริยาจายตกานันจะสังคโห อนะวัชชานิกัมมานิเอตัมมังคลมุตตมัง อารติวิรติปาปามัชปานาจะสัญญโม อัปปมาโทจะธัมเมสุเอตัมมังคลมุตตมัง คารโวจะนิวาโตจะสันทุตถีจะกตัญญุตา กาเลนะธัมมัสสวนัง เอตัมมังคลมุตตมัง ขันติจะโสวะจะสตาสมนานันจะทัสสนัง กาเลนะธรรมสากัจฉา เอตัมมังคลมุตตมัง ตโปจะพรหมจริยัญจาอริยสัจจานะทัสสนัง นิพพานะสัจฉิกริยาจา เอตัมมังคลมุตตมัง พุทธัสสะโลกะธเมหิ จิตตังยัสสะนกัมปติ อโศกังวิรุชังเขมัง เอตัมมังคลมุตตมัง เอตาทิสานิกตวานะ สัพพัทธมปราชิตา สัพพัทธโสถิงคัจฉันติ ตันเตสังมังคลมุตตมันติ บทที่ สิบสอง บทสวดรัตนปริตยังกินจิวิตตัง อิทวาหุรังวา สักเคสุวายังรัตนังปณีตัง นะโนสะมังอธิตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสวัติโหตุขะยังวิลาคังอมตังปณีตังยทัชคาสักยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมัติกินจิ อิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสวัติโหตุ ยัมพุทธเสฏโฐ ปริวัณณยีสุจิง สมาธิมานันตะลิกัญญมาหุ สมาธินาเตนะสโมนวิชติ อิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสวัตถิโหตุ เยปุคลาอัฏฐสตังปสัทธาจัตตาริเอตานิยุคานิโหนติ เตทักขิเนยยาสุขตัสสะสาวกา เอเตสุทินนานิมหัพพลานิ อิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสวัตถิโหตุ เยสุปยุตตามนสาทันเหนะ นิกามิโนโคตมสาสนัมหิ เตปฏิปตาอมตังวิไคหะ ลัทธามุทานิพุติงพุชมานา อิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ ขีนังปุรานังนะวังนัตถิสัมภวัง วิรัตตจิตตายะติเกภวสมิง เตขินพีชาอวิรุณหิฉันทา นิพพันติทีลายะถายัมปะทีโป อิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ บทที่สิบสาม บทสวดธรรมบทสัสวัคอัตตาหเวชิตังเสยโย ยาจายังอิตลาปชา อัฏฐทันตัสสะโปสัสสะ นิจจังสัญญตจาริโน เนวะเทโวนะคันทัพโพนมาโรสพรหมุนา ชิตังอปชิตังกยิลา ตถารูปัสสะชันตุโน บทที่สิบสี่ บทสวดเกปุตตสูตร ภาสิตะมิทังเตนะภควตาชานตาปัสสตาอรหัตตาสัมมาสัมพุทเทนะ เอถะตุมเหมาอนุสเวนะมาปรมะปรายะมา อิติกิรายะมาปิตกะสัมปทาเนนะมาตกะเหตุมา นายคะเหนะมาอาการะปริวิตกเกนะมาทิฏฐินิชานขันติยามาภัพพรูปตายะมาสมโนโนครุยถาตุเมเหอัตตนาวะชาเนยยาถะ อิเมธัมมาอกุสลา อิเมธัมมาสาวัชชา อิเมธัมมาวินยูครหิตา อิเมธัมมาสมัตตา สมาทินนาอหิตายะทุกขายะสังวัตตันติอาถะตุเมเหปะชเหยยาถายะถาตุมเหอัตตนาวะชาเนยยาถะ อิเมธัมมากุสลา อิเมธัมมาอนวัชชา อิเมธัมมาวิญญูปสัทธา อิเมธัมมาสมัตตา สมาทินนาหิตายะสุขายะสังวัตตันติ อาถะตุเมเหอุปสัมปัชชะวิหะเลยยาถาติ บทที่สิบห้า บทสวดอุปนียสูตร อุปนียติชีวิตมัปปะมายุงชลูปะนีตัสสะนสันติตานา เอตังพยังมรเนเปกมาโนปุญญานิกยิลาถะสุขาวหานิ อุปนียติชีวิตมัปปะมายังชลูปะนีตัสสะนสันติตานา เอตังพยังมรเนเปกมาโนโลกามิสังปะชะเหสันติเปกโข โยทะกายเยนะสังยโมวาจายะอุทเจตสาตังตัสสะเปตัสสะสุขาวะ สุขายะโหติ ยังชีวมโนปกโรติปุญญังธัมโมหะเวรคติธัมมจาริงธัมโมสุจินโนสุขมวะหาติเอสานิสังโสธัมเมสุจินเนนะทุคติงคจติธัมมจารีสัพเพสังขาราอนิจจาติยะถาปัญญายปัสสติอาถานิพพินทติทุกเขเอสะมัคโควิสุทธิยาสัพเพสังขาราทุกขาติยะถาปัญญายปัสสติอาถานิพพินทติทุกเขเอสะมัคโควิสุทธิยา สัพเพธัมมาอนัตตาติยะถาปัญญายปัสสติอัฏฐนิพพินทติทุกเขเอสะมะโควิสุทธิยา บทที่ สิบหก บทสวดอปันนกะชาดก อปันนกัฏฐานะเมเกทุติยังอาหุตกิกา เอตทัญญายะเมธาวี ตังคันเหยะอปันนกัง พาหุงเวสรนังยันติปภตานิวนานิจะ อารามะรุกขเจติยานิมนุสาพยตัชชิตา เนตังโขสรนังเขมัง เนตังสรณมุตตมัง เนตังสรณมาคัมมะสพะทุกขาปมุจจติ โยจะพุทธันจะธัมมันจะสังฆัญจะสรณังคโต จัตตาริอริยสัจจานิสัมมัปปัญญายปัสสติ ทุกขังทุกขะสุปาทัง ทุกขสะจะอติกมัง อริยัญจะอัฏฐังคิกัง ทุกขูปะสมคามินัง เอตังโขสรณังเขมัง เอตังสรณมุตตมัง เอตังสรณมาคัมมะสพะทุกขาปมุจจติ บทที่ สิบเจ็ด บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อติตังนานวาคเมยะนปฏิกังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ยถตีตัมปะหีนันตัง อัปปัตตัญจะอนาคตัง สิ่งใดล่วงไปแล้ว สิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว และสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอันยังมาไม่ถึง ปัจจุบันนันจะโยธัมมังตถตถวิปัสสติ อสังหิลัง อสังกุปปัง ตังวิทามนุภรูหเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งในธรรมะปัจจุบัน ไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด อัจเชวกิจจมาตัปปัง โกชัญญามรณังสุเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละ ใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโนสังครันเตนะ มหาเสเนนะ มัจจุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้น ย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิง อโหรัตตะมะตันทิตัง ตังเวภัทเทกะรัตโตติ สันโตอาจิกขเตมุนีติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล บทที่ สิบแปด บทสวดพิณาปัจจเวกขณะปาฐะแปล ชราธัมโมมหิชลัง อนัตติโต เรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมมหิพยาธิง อนัตติโต เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมมหิมรณัง อนัตติโต เรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภาโววินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กัมมัสโกมหิกัมมะทายาโทกัมมะโยนิกัมมะพันธุกัมมะปฏิสารโน เรามีกรรมเป็นของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสามิกัลยาณังวาปะปะกังวาตัสสะทายาโทภวิสามิ เราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาท คือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไป เอวังอัมเหหิอภินหังปัจจะเวกะขิตตัพพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเทอญ บทที่ สิบเก้า บทสวดเทวตาอุยโยชนะคาถาบทส่งเทวดา ทุกขปัตตาจิทุกขาพยปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาโหตุสพเพปิปานิโน เอตาวตาจามเหหิสัมภะตังบุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัมปติสิทธิยา ทานังทะทันตุสัทธายะสีลังลักขันตุสัพพทา ภาวนาพิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาพระปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขังพันธามิสัพพะโส บทที่ ยี่สิบ บทสวดเทวตาปฏิปปฏิทานคาถา หันธรรมยังปฏิทานคาถาโยพนามเส ยาเทวตาสติวิหารวาสินี ถุเปคะเรพทิคะเรตหิงตหิง ตาธรรมทานเนนะภวันตุปูชิตาโสถิงกโรนเตทะวิหารมันทะเล เทราจะมัชชานวกาจะภิกขโว สารามิกาธนปฏิอุปาสกา คามาจะเทสานิคามาจะอิสลา สัปปานะภูตาสุขิตาภวันตุเต ชะลาภุชาเยปิจะอันทสัมภวา สังเสทชาตาอัทโวปปาติกา นิยานิกังธรรมวรังปฏิจเต สัพเพปิทุกขัสสะกะโรนตุสังขยังถาตุจิรังสตังธโมธมัทลาจะปุคลา สังโฆโหตุสมโควะอัฏฐายจะหิตายจะอัมเหรคตุสัทธัมโม สัพเพปิธัมมจาริโน วุติงสัมปาปุเนยามะธัมเมอริยปเวทิเต บทที่ ยี่สิบเอ็ด บทสวดสัพพปฏิทานคาถาแปลพระราชนิพนธ์ในรัชกาลที่สี่หันธรรมยังปฏิทานคาถาโยพนามเส ปุญญสิธานิกตสะยานัญญานิกตานิเม เตสัญจะภาคิโนโหนตุสัตตานันตาปมานกา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว เยปิยาคุณวันตาจะไมหังมาตาปิตาทโย ทิฏฐาเมจาปยทิฏฐาวาอัญเยมชตเวลิโน คือชนเหล่าใดอันเป็นที่รักผู้มีคุณ มีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้น ที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็น และสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวรกันอยู่ สัตตาติฏฐันติโลกัสมิง เตภุมมาจตุโยนิกา ปัจเจกะจตุโวกาลาสังสะลันตาภวาภเว สัตว์ทั้งหลายที่อยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ ยาตังเยปฏิทานัมเมอนุโมทันตุเตสยัง เยจิมังนปชานันติเทวาเตสังนิเวทยุง สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้ว ขอสัตว์เหล่านั้น จงอนุโมทนาทานเองเถิด ก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น มะยาทินนานะปุญญานังอนุโมทนาเหตุนา สัพเพสัตตาสทาโหนตุอเวราสุขชีวิโน เขมัปปะทันจะปปปนตุเตสาสาสิชตังสุภา เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้ว ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวร อยู่เป็นสุขเสมอเถิด และจงถึงทางอันเกษมเถิด ขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยด้วยแห่งสัจจะอธิษฐานด้วยแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศ โดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวรวัดบวรนิเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลาย ที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญสาธุบุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนา ขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา ขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่าน ขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวงพ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้น ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลาย สมบูรณ์พร้อมด้วยธนสารสมบัติบริวารสมบัติ มีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐาน เกิดปัญญาญาณ และเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ คืออายุ วรรณะสุขะพละเทอญ ขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่าน สาธุ